คุณสมบัติของการช่างสงสัยเนี่ยเป็นคุณสมบัติที่สำคัญจริงๆ เพราะว่าในโลกที่กฎกติกาก็เปลี่ยนตลอด แม้แต่กระทั่งความจริงที่เราเคยเชื่อก็เปลี่ยนตลอดเนี่ยนะครับคนที่ช่างสงสัยเขาจะถามว่าเอ๊ะมันยังใช้เหมือนเดิมได้อยู่หรือเปล่า มีต่อมเอ๊ะที่ทำงานตลอดเวลานี่คือลักษณะของคนช่างสงสัย ทีนี้ อะไรทำให้บริษัทส่วนใหญ่ยังช่างสงสัยไม่พอ อาจจะอธิบายอย่างนี้ได้ว่าเหตุผลที่บริษัทหรือองค์กรหรือทีมส่วนใหญ่ยังไม่มีวัฒนธรรมช่างสงสัยและตั้งคำถามอย่างจริงจัง เพราะเราถูกล่ามไว้ด้วยอย่างหนึ่ง ซึ่งอันเนี้ย 98% ขององค์กรเนี่ยจะอยู่ตรงเนี้ยคือ short term performance goal ทีเนี้ยมันก็จะต้องมีการ balance เรื่องนี้มันทำยังไงให้ short term goal และ long term goal อยู่ด้วยกันได้นะครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
มุ่งสู่ความสำเร็จของปีนี้ไปกับ Life by Design คอร์สที่จะพาคุณไปพิชิตเป้าหมาย และวางแผนชีวิตที่สมดุลไปกับผมรวิศ หาญอุตสาหะแล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ทักทายทุกท่านจากกรุงมัสคัตประเทศโอมานนะครับผมเดินทางมาทำงาน จริงๆเพิ่งมาถึงเมื่อคืนแบบดึกมากอะนะฮะเครื่องลงแบบเที่ยงคืนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเช้านี้กำลังจะออกไปทำงานแล้วแต่มีเวลาแป๊บหนึ่งนะครับก็เลยอยากจะเปิดกล้องแล้วก็อัดพอดแคสต์สักหนึ่งตอนนะครับเรื่องนี้เนี่ยต้องเล่าย้อนความไป20ปีนะโอ้จริงๆก็นานมากเลยนะ <laughs> คือพอนึกถึง20ปีพอดีนะฮะพอนึกถึงแบบ เราก็เพิ่งจริงๆเราก็เพิ่งอ่านเรื่องนี้มาไม่นานนะแต่ว่ามันก็20ปีผ่านไปเร็วจริงๆนะครับอ่ะเข้าเรื่องนะฮะ คือแถวๆซิลิคอนแวลลีย์เนี่ยนะครับมันจะมีป้ายโฆษณาอยู่อันหนึ่งนะครับตรงอยู่ข้างๆไฮเวย์เนาะ แล้วก็มันก็เป็นป้ายโฆษณาที่ เขียนไว้ว่า first digit prime found in consecutive digits of e แล้วก็มีเครื่องหมายปีกา .com ปีกาข้างหนึ่งนะครับจำนวนเฉพาะ10หลักแรกในค่าเรียงกันของ e แล้วก็ไอ้ผมอ่านไม่เป็นนะเครื่องหมายปีกาแล้วก็ .com นะครับ e ตัวนี้ทุกท่านที่เรียนพวกคณะสายวิทย์มาน้องน่าจะพอจำได้มันคือค่าคงตัวฐานอัลกอริทึมธรรมชาติหรือว่า natural algorithm นะครับมีค่าประมาณ 2.718 ตึ๊ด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 ยาวเหยียดนะครับดังนั้นจริงๆคำตอบก็คือนะครับ 74274663991.com กลุ่มคนที่คิดออกก็เข้าไปตาม URL ที่ว่าเนี่ยนะฮะบนเว็บไซต์นั้นจะมีโจทย์ให้แก้อีกข้อหนึ่งนะครับคนที่ตอบถูกก็จะเห็นข้อความที่จะเชิญให้ส่งเรซูเม่ไปสมัครงานที่ Google นะฮะเท่ดีนะก็เป็นวิธีการคัดคนไป ในระดับหนึ่งนะครับจริงๆเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะ คือเขาไม่ได้ต้องการความรู้ทางคณิตศาสตร์หรืออะไรเลยนะเพราะว่าความรู้ไอ E นี่มันสอนกันตั้งประมาณม.ปลายด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการคือเขาอยากได้คนที่มี curiosity ครับ ความช่างสงสัยเอ๊ะมันตัวอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะได้คนช่างสงสัยจริงๆเพราะถ้าเกิดคนไม่ช่างสงสัยอ่ะนะฮะหรือไม่ได้รู้เฉลยมาก่อนนะผมว่าก็คงไม่มีใคร คือคงปล่อยผ่านไปว่างั้นเถอะ ทีนี้เวลานำมาใช้ในเชิงธุรกิจเนี่ยนะครับคำว่าช่างสงสัยเนี่ยอาจจะฟังดูไงๆนะขอเปลี่ยนเป็นคำนี้ดีกว่า ความสนใจใคร่อยากรู้นะครับ หรือช่างคิดช่างสงสัยนะครับ อันนี้แตกต่างจากการอยากรู้เรื่องชาวบ้านนะครับ อันนี้ไม่เหมือนกันนะ ทีนี้ผมเชื่อว่า 20 ปีที่แล้วเป็นอย่างไร 20 ปีผ่านไปคุณสมบัตินี้ยังเหมือนเดิมนะครับ 20 ปีที่แล้ว Google ยังต้องการคนช่างสงสัย ทุกวันนี้ก็ยังต้องการเหมือนกันนะครับ 20 ปีที่แล้วธุรกิจเขาเปลี่ยนมาจากวันนี้เยอะ แต่ความช่างสงสัยยังอยู่ จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจ คุณสมบัติของการช่างสงสัยเนี่ยเป็นคุณสมบัติที่สำคัญจริง ๆ เพราะว่า ในโลกที่กฎกติกาก็เปลี่ยนตลอดนะครับแม้แต่กระทั่งความจริงที่เราเคยเชื่อก็เปลี่ยนตลอดเนี่ยนะครับคนที่ช่างสงสัยเขาจะถามว่า เอ๊ะ มันยังใช้เหมือนเดิมได้อยู่หรือเปล่า มีต่อมเอ๊ะที่ทำงานตลอดเวลาไอ้แบบนี้มันจะยังใช้ได้จริงหรือนะครับ นี่คือลักษณะของคนช่างสงสัยเอริก ชมิดอดีต CEO ของ Google นะฮะแกอยู่ Google น่าจะโอ้10 ปีนะ 10 ปีนะครับเอริก ชมิดก็บอกว่า "We run this company on questions, not answer" นะฮะถ้าแปลแบบตรงๆก็คือว่าบริษัทนี้มันอยู่ได้เพราะว่าเราถามคำถามเยอะประมาณนั้นนะครับมันมีงานเขียนชิ้นหนึ่งของ Francesca Gino นะฮะเป็นงานเขียนใน Harvard Business Review นะครับชื่อว่า The Business Case for Curiosity นะครับคุณ Francesca เนี่ยก็เป็นศาสตราจารย์อยู่ที่ Harvard Business School นี่แหละนะครับก็ได้สรุปไว้ว่าวัฒนธรรมความช่างสงสัยนั้นน่ะข้อดีของมันก็คือว่ามันจะไม่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆ แล้วเราก็จะทำให้มันเกิด innovation ได้ง่าย นะครับเพราะว่า จริงๆ แล้วคำว่า innovation เนี่ยไม่ใช่อยู่ดีเราจะคิดจรวดไปดวงจันทร์ innovation ของคนส่วนใหญ่เนี่ยมันเกิดขึ้นจากงานนี่แหละครับแล้วเราก็แบบ มันจะต้องเป็นแบบนี้หรือนะเราลองทำแบบใหม่ได้ไหมนี่ก็เป็นลักษณะของคนช่างสงสัยนะครับคนช่างสงสัยก็จะเริ่มตั้งคำถามอะคำถามแรกที่ทุกคนตั้งก็คือเอ๊ะแล้วมันมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ไหมคนที่คิดแบบนี้ตลอดอะก็จะเริ่มเอารวบรวมเอาหลักฐานต่างๆ มาคิดเป็นเหตุเป็นผลนะครับ แล้วก็ถ้ามันมีทางที่ดีกว่านะซึ่งส่วนใหญ่มันมีนะครับก็จะคิดออกนะครับนี่กระบวนการของความช่างสงสัยเนี่ย มันช่วยให้เกิดทีม dynamic ที่ดีมากด้วยนะฮะผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งเนี่ยนะครับองค์กรหรือว่ากลุ่มทีมของคนที่ช่างสงสัยเนี่ยนะครับจะตัดสินใจได้ดีขึ้นนะครับคือจะลด confirmation bias เลยอ่ะ confirmation bias เนี่ยเป็นการลำเอียงทางความคิดที่อันตรายมากที่สุดอันหนึ่งคนช่างสงสัยจะลด confirmation bias ของทีมได้นะครับคนปกติเนี่ยจะมองหาข้อมูลที่สนับสนุนการตัดสินใจหรือความเชื่อของตัวเองเท่านั้นอะไรที่อาจบอกว่าเราผิดเราก็จะมองข้ามไปไม่เอาหลักฐานนั้นมาประมาณนี้นะครับเจ้า confirmation bias เนี่ยนะฮะ ค่อนข้างอันตรายมาก ทั้งในโซเชียลมีเดียอัลกอริทึมเองก็ทำให้เราเห็นแต่ของที่เราอยากเห็นนะครับหรือถ้าเป็นในที่ทำงานเนี่ยแล้วเรามี confirmation bias เราก็จะเลือก เขาเรียกว่า cherry pick ก็คือเลือกเฉพาะไอ้ของที่เราเห็นว่าดีกับตัวเราอะมาสนับสนุนข้อสรุปของเรา ซึ่งก็จะทำให้การตัดสินใจเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปได้ และไม่ได้เป็นประโยชน์สูงสุดกับองค์กรด้วยนะครับข้อที่2ครับเราจะมองเห็นสิ่งที่อาจจะเป็น innovation ได้มากขึ้นหรือว่าง่ายขึ้นนะครับสิ่งนี้เกิดขึ้นทั้งในงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์งาน routine เพราะเมื่อเราเปิดใจว่ามันต้องมีทางอื่นที่เรายังไม่รู้ หรือบริษัทเรายังไม่ได้ทำเนี่ยนะครับเราจะมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น ชนิดที่ว่าอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น งาน routine ก็หาอะไรใหม่ๆได้เสมอนะครับเอาเรื่องเล็กอย่างทุกวันนี้แม้ผมจะใช้อีเมลมานานมากแล้วเนาะทุกคนใช้อีเมลมานานมากแล้วแต่คุณเชื่อไหมมีวิธีการเขียนอีเมลที่ดีขึ้นกว่าเดิมอีกนี่คือแบบธรรมดามากนะฮะข้อที่ 3 คือความขัดแย้งในทีมจะน้อยลงนะครับ ข้อนี้เนี่ยหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันเกี่ยวอะไรด้วยนะครับเกี่ยวมากเลยเพราะว่าถ้าเกิดลองคิดดูนะถ้าทุกคนมี mindset ของความอยากรู้ความอยากรู้เนี่ยมันประกอบไปด้วยความที่อยากจะรู้เรื่องอื่น แต่ว่าในพื้นฐานของมันเนี่ยมันมีอยู่สิ่งหนึ่งครับ มันคือการบอกว่าเพราะเรายังไม่รู้ไงเราเลยอยากรู้ การที่เราบอกตัวเองว่าเรายังไม่รู้เนี่ยนะครับก็เราก็เป็นคนที่เหมือนกับยังน้ำครึ่งแก้วอยู่อ่ะ ยังมีที่เติมอยู่ แต่มันจะมีคนประเภทที่แบบฉันรู้ทุกเรื่อง นะครับคนประเภทนี้ก็เป็น mindset เหมือนกันนะน้ำเต็มแก้วรู้ทุกเรื่องอ่ะเราเก่งที่สุดในจักรวาลแล้วล่ะไม่มีใครเก่งเท่าอีกแล้วนะฮะเนี่ย curiosity จะช่วยเรื่องความขัดแย้งในประเด็นนี้ได้เพราะจริงๆมันไม่มีใครรู้ทุกเรื่องนะครับเราลองนึกภาพตามเวลาประชุมนะถ้าเกิดว่าเราคุยกันแบบเปิดใจอ่ะลองฟังดูซิไหนมีอะไรใครเสนอมานะครับเราฟังคนพูดอย่างตั้งใจ แทนที่จะรีบฟันธงแลกเปลี่ยนข้อมูลกันไม่ใช่มัวแต่หาทางถล่มไอเดียของเพื่อนร่วมงานเพื่อให้ไอเดียของเราเด่นกว่านะครับหรือตัดสินใจว่าความคิดของคนอื่นมันไม่ดีเพราะว่าฉันอาวุโสกว่าฉันอยู่มานานที่สุดอะไรอย่างเงี้ยวัฒนธรรมการเปิดรับไอเดียแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็มาจากพื้นเพของความช่างสงสัยนี่แหละนะฮะ ทีนี้ อะไรทำให้บริษัทส่วนใหญ่ยังช่างสงสัยไม่พอนะครับ CEO หลายคนก็บอกว่าโอ๊ยเวลาเป็นเงินเป็นทองไม่มีเวลามานั่งสงสัยอะไรหรอกนะครับจริงๆก็มีส่วน ถูกเหมือนกันอาจจะอธิบายอย่างนี้ได้ว่าเหตุผลที่บริษัทหรือองค์กรหรือทีมส่วนใหญ่ยังไม่มีวัฒนธรรมช่างสงสัยและตั้งคำถามอย่างจริงจังเพราะเราถูกล่ามไว้ด้วยอย่างหนึ่งนะครับซึ่งอันเนี้ย 98% ขององค์กรเนี่ยจะอยู่ตรงนี้คือ short term performance goal คือคุณจะช่างสงสัยอะไรก็ไม่ได้ไม่รู้อะแต่ว่า quarter นี้ยอดต้องได้นะครับไตรมาสก็ต้องปิดยอดเดือนนั้นก็ต้องออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับถ้าสงสัยเยอะนะฮะลองวิธีใหม่ไปเรื่อยเนี่ยเดี๋ยวมันเป็นเสียเวลานะครับธุรกิจเนี่ยเงินคืองานงานคือเงินเวลาเอาไปทำยอดดีกว่านะครับเพราะการ explore เรื่องต่างๆใช้เวลาแถมบางทีเนี่ย explore ไปก็ไม่ได้ข้อสรุปด้วยบางทีได้คำถามเพิ่มอีกนะฮะหลายคนก็เลยรู้สึกว่าโอ้บริหารงานแบบนี้มันยากนะปกครองยากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ไม่เอาดีกว่าอาจารย์ฟรานเชสกาก็บอกว่าผู้นำองค์กรส่วนใหญ่มักมี mindset แบบนี้ซึ่งส่วนตัวเธอคิดว่ามันไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่เพราะมันเป็นการปิดกั้นโอกาสของพนักงานของทีมและขององค์กรเองด้วยนะครับที่จะสงสัยแล้วลงมือแก้ไขอะไรบางอย่างนะครับแต่ถ้าถามผมนะเอาล่ะผมจะพยายาม balance นะฮะผมก็ว่ามันไม่ได้ผิดไปทั้งหมดอะ short term goal มันก็ต้องมีมันเป็น การควบคุมไปให้ทุกคนไปอยู่ทิศทางเดียวกัน แล้วก็ถ้าเราเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นนะฮะคือโอเคอะเราจะพูดแผนอะไรใหญ่โตเท่ขนาดก็ตาม แต่ว่าเราถูกวัด performance กันด้วย short term goal จริงๆ อาจจะมี balance long term goal ด้วยแต่ว่า short term goal ก็เป็นสิ่งที่จับต้องได้ มันไม่มีอะไรจับต้องได้มากกว่าการเปลี่ยนแปลงของยอดรายไตรมาสอีกแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้มันก็จะต้องมีการ balance เรื่องนี้นะครับเราจะเอา curiosity ที่มีความสำคัญไม่แพ้กันกับอนาคตขององค์กรเนี่ยมันทำยังไงให้ short term goal และ long term goal อยู่ด้วยกันได้นะครับผมคิดว่าวัฒนธรรมระดับชาติ และวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยส่งผลแน่ๆว่าบริษัทนั้นเนี่ยจะช่างสงสัยได้มากแค่ไหนนะครับถ้าคนคนหนึ่งต้องการสงสัย curious explore เนี่ยนะฮะเขาจะเป็นคนที่ตั้งคำถามกับเกือบทุกอย่างของชีวิต ถ้าจะให้ตั้งคำถามแบบนี้เนี่ยมันก็จะนำไปสู่อะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นของใหม่ๆนะครับทีนี้ถ้าเราอยากให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาได้นะฮะทีมต้องมี mechanic ในการเปิดรับฟังเปิดใจฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะครับแล้วก็สนับสนุนเพราะว่าไอเดียใหม่ๆ หรือการทำอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะมันเหมือนต้นไม้ที่แบบต้นอ่อนมากอะคือมันถูกเหยียบจนมันก็ตายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องได้รับการสนับสนุน เพื่อที่จะให้ต้นหรือไอเดียนี้มันค่อยๆ แข็งแรงขึ้นนะครับแล้วมันก็จะกลายเป็นวัฒนธรรมแบบที่เราดูทั้ง short term ด้วยดูทั้ง long term ด้วยประกอบกันเราเห็นค่าทั้งสองอย่างไม่ใช่แค่อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือไปด้อยค่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมานะครับฟรานเชสกาเองเนี่ยเขาได้ไปสำรวจองค์กรเป็นร้อยๆแห่งนะครับเราพบว่าองค์กรที่ให้ค่ากับความช่างสงสัยของพนักงาน มีระบบการจัดการที่ดีนะครับพนักงานนี่นะอันนี้คือไอเดียเลยนะพนักงานจะเข้าใจตรงกันว่าเวลาไหนเป็นช่วงของการตั้งคำถาม นั่งคิดแสวงหาแนวทางใหม่ๆ เวลาไหนต้องก้มหน้าก้มตาทำงานให้เสร็จส่งยอดเอาให้ถึงนะครับสำหรับหลายบริษัทการจะทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นได้ นี่คือการยกเครื่องวัฒนธรรมองค์กรใหม่หมด ซึ่งยากมากแต่ทำได้นะครับ ถ้าทำได้แบบนั้นเราจะได้ทั้งโอกาสในเชิงนวัตกรรมก็คือ innovation opportunity และสามารถรักษาศักยภาพในระยะสั้นก็คือ short term goal performance ไว้ได้ด้วย แน่นอนว่าไม่ง่าย แต่ผมคิดว่า ต้องทำนะฮะต้องทำแล้วก็ โดยเฉพาะสถานการณ์ธุรกิจตอนนี้ นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้อาจจะต้องเริ่มจากการเปิดรับของใหม่ๆก่อน มันมีคนที่ชื่อว่าแอนดี้ดันนะคุณแอนดี้ดันเนี่ยเคยพูดไว้ว่า "The history of innovation is the story of ideas that seem dumb at the time." ประวัติศาสตร์ของนวัตกรรมในวันนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือเรื่องราวของไอเดียที่วันนั้นฟังดูงี่เง่ามากเลย นะครับ มันก็ประมาณนั้นเลยนะฮะ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับ และอ้ออ้ออ้อเดี๋ยวเรามีของแจกนะครับ เราแจก Super C Serum ดีกว่า10 รางวัลนะครับ ขวดจริงเอาไปเลยนะฮะ Super C Serum ใช้ดีมากนะฮะเป็นแบบเวลาผมไปเจอแบบใช้หน้ามาเยอะๆ ผมจะชอบ Super C Serum มากนะฮะ เดี๋ยวเราแจกกัน 10 รางวัลเลย มาคอมเมนต์กันหน่อยว่า คุณคิดว่าการ balance ระหว่างเป้าหมายระยะสั้นกับเป้าหมายระยะยาวขององค์กรเนี่ยเป้าหมายระยะสั้นคือเนี่ยยอดรายไตรมาสกับเป้าหมายระยะยาวคือการมีเป็นองค์กรที่เป็นนวัตกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเชิงนวัตกรรมเนี่ยเราจะ balance ด้วยหลักคิดยังไงดีนะครับอย่าลืมติด #mission to the moon นะครับแล้วท่านที่ติดตามทาง YouTube นะฮะต้อง YouTube เท่านั้นเนี่ยนะฮะเราจะประกาศผลใน YouTube Community สัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวแอดมินของเราเจ้าสมมูลนะฮะจะประกาศ ผลให้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจแล้วเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
พบกับรายการสามพันศาสตร์ที่จะพาทุกคนมาท่องในโลกของสารพันศาสตร์ที่ว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์ เจาะลึกคำถามเกี่ยวกับชีวิตของผู้คน และไขข้อข้องใจไปพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญ ออกอากาศทุกวันพุธเวลา 3 ทุ่มตรง รับชมได้ทางช่อง Mission To The Moon
สมัครสมาชิก Mission Club YouTube Membership นะครับ ราคาเริ่มต้นเพียง 50 บาท มีสิทธิพิเศษมากมาย เฉพาะสมาชิกเท่านั้น กดสมัครอ่านรายละเอียดได้ใต้คลิปเลยนะครับ ขอบคุณครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.